ในแก้มของเธอ แม้ว่าสุดท้ายฉัน
สวัสดีครับผมอาจารย์ Nut Chordtabs นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็สอนท่อน solo เพลงเปลวไฟนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ของพี่ๆวง Blackhead นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นการติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็จะมีการ drop สายครึ่งเสียงนะครับหรือว่าจูนเป็น E flat นั่นเองนะครับเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ B minor นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับก็ เพลงนี้เนี่ยก็จะใช้สเกล pentatonic ในการ solo ซะส่วนใหญ่นะครับเริ่มต้นจากการดันสายนะครับคู่สายหรือหรือที่เราเรียกว่า unison bending นะครับคือเราดันสายสองแล้วก็มีสายหนึ่งเสียงสายหนึ่งแทรกมาด้วยนะครับ ดัน fret ที่สิบเจ็ดนะครับสายสองแล้วก็สายหนึ่งก็กด fret สิบเจ็ดไว้ด้วยนะครับ สายหนึ่งดันมาหนึ่งส่วนสี่นะครับก็คือดันขึ้นมานิดหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่คือยังไม่ถึงครึ่งเสียงนะครับส่วน สายสองเนี่ย นะครับสายสองเนี่ยเราดันหนึ่งเสียงนะครับลักษณะนี้ครับ แท็บดูประกอบนะครับกดจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ช้าๆนะครับเราดันสายนะครับโดยมีสายหนึ่งนะครับตรงนิ้วก้อยใช่ไหมครับสายหนึ่งเราใช้นิ้วก้อยในการกดนะครับดันสายหนึ่งเนี่ยขึ้นไปหนึ่งส่วนสี่นะครับยังไม่ถึงครึ่ง นะครับเราจะดีดหนึ่งครั้งแล้วก็มีการ ขยับลงมาแล้วขยับแล้วก็ดันขึ้นไปใหม่ครับ นะครับเพื่อให้ได้เป็นเสียงที่กัดกัดกันนะครับเขาก็เลยใช้วิธีนี้ในการ ดันสายนะครับถ้าเราดันสายเดียว อ่าอันนี้คือเขามีโน้ตนะครับให้เสียงมันกัดกัดกันนิดนึง ลงมานะครับแล้ว pull off แล้วก็สไลด์ แล้วก็ขึ้นไปสายสามนะครับ hammer on fret สิบสี่ไปสิบหก นะครับพอเรา hammer on ปุ๊บ pull off แล้วค่อยดีด อ่าประมาณนี้นะครับอาจจะดูช้าๆใหม่อีกทีนะครับ นะครับท่อนต่อมาก็จะเป็นการเล่น pentatonic scale เมื่อกี้ก็จะเป็น pentatonic เหมือนกันนะครับ B minor pentatonic นะครับแต่ว่าในในท่อนต่อไปก็จะเป็น B B minor pentatonic ใน octave ที่สูงแล้วนะครับ เริ่มจากการดันสาย สายสองครับ fret ที่ ยี่สิบสองนะครับดันหนึ่งเสียง นะครับช้าๆนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้เขาจะเล่นเป็นดีดครั้งเดียวแล้วก็ใช้การ hammer on pull off ครับดีดครั้งเดียว ตรงนี้ดันสายแล้วก็ลงมา pull off ท่อนต่อไปเป็นท่อนที่ เล่น pentatonic scale ตรงๆตัวเลยแต่ว่าใช้การ hammer on pull off pull off ที่ค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับเล่นเป็นลักษณะนี้ครับช้าๆเป็นตรงนี้จะเป็น hammer on pull off ครับเราเราเริ่มที่สายสองนะครับเริ่มที่สายสองแล้วลงไปสายหนึ่ง hammer on แล้ว pull off อ่าเดี๋ยวดูช้าๆนะครับ แล้วเปลี่ยนไปชุดต่อไป นะครับดีดดีดนิ้วนางแล้ว pull off แล้วก็ต่อด้วย blue scale นะครับก็คือเราใส่ตัว flat ไฟว์ตัว flat ตัวที่ห้าเข้าไป ตัวนี้นะครับ blue scale อ่าดูจากแท็บได้นะครับ อาจจะช้านะครับ อ่าท่อนต่อมาก็จะเป็นการเล่นคล้ายๆโครมาติกนะครับลงมา เป็นเล่นย้ำๆกันนะครับ ดีดทุกโน้ตนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับซึ่งก็ มันมีจุดยากอยู่จุดเดียวก็คือตรง pentatonic ที่ไล่ขึ้นมานะจะค่อนข้างเร็วมากนะครับส่วนไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับจะจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับจะมีการเปลี่ยนสัดส่วนโน้ตด้วยนิดนึงนะครับ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วก็ เพลงนี้นะครับก็ช่วยฝึกในในหลายๆเรื่องได้นะครับโอเคก็ มีคำถามตรงไหนสงสัยนะครับก็สามารถ สามารถสอบถามกันได้ทาง Facebook ได้เลยนะครับแล้วก็แท็บเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องเพื่อเป็นการติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ก็มีมาสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ